สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับบันเทิงสเปเชียลพึ่งอรุณรัตน์ค่ะ
อ้อมมันวิสาค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วอีกแล้ว
อืม อีกแล้วค่ะ
<laughs> อีกแล้วนะคะสำหรับการแนะนำว่าปกโลกสีสวย
อืม
คอลัมน์ดาวต่างมุมของเราประจำสัปดาห์นี้เป็นใคร
ใช่ อืม
กลับมากับสาว BNK48 อีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เชื่อว่าคนนี้หลายคนก็น่าจะรอคอยนะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของ บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอท
ค่ะ
เลยก็ว่าได้ค่ะ
เป็น original
ใช่
original ในที่นี้คือเป็นคนญี่ปุ่นด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ
ซึ่งสาวคนนี้ก็คือน้องรีนะนะคะ อิสึตะ รินะเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งคนนี้บอกได้เลยว่าเขามาจาก A
เอเค
A เอ
บี
เค บี โฟร์ตี้เอท นะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกสาเหตุที่มาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเขาว่าเคยมาเมืองไทยตอน Japan Expo มาสองครั้งเรารู้สึกประทับใจมาก
อ่า ค่ะ อ๋อนี่คือย้ายขอย้ายมาเพื่อที่จะแบบทำงานร่วมกับคนไทยเพราะประทับใจ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคนเนี้ยถ้าถ้าเกิดแฟนๆจำได้ก็คือวันที่เชอปางไปประกวดอะไรนะตอนนั้นน่ะ Single Single World เซมบัสึเนาะ
ค่ะ
แล้วเชอปางได้พูดขอบคุณ ก็คือขอบคุณคนคนนี้นี่เอง
อืม อ๋อขอบคุณรุ่นพี่
ใช
เพราะถือ่ว่าเป็นพี่สาวจากเอ
อืม
เค บี โฟร์ตี้เอท ที่มาอยู่กับน้อง
ถูกต้อง
บี เอ็นเค โฟร์ตี้เอท นั่นเองค่ะ
ใช่ ที่บอกว่าขอบคุณที่ยอมมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เนอะซึ่งถ้าใครวันนั้นดูเทปนะคะ
ค่ะ
ตัดไปน่าจะเห็นแบบน้ำตาคลอเลย วันนั้นดูก็แบบแอบปลื้มอยู่เหมือนกันนะ
อืม ค่ะ มิตรภาพเนาะ
ถูกต้องวันนี้เราก็เลยต้องนัดพูดคุยกับสาวคนนี้นิดนึงเนาะว่ายังไงบ้างกับการเป็นเบื้องหลังความสำเร็จ เรียกว่าแทบจะเป็นคุณแม่ของวงได้เลยนะคะจริงๆใช่
อืม โอ้โห เรียกอย่างนี้เลยใช่ไหม เราอยากรู้ด้วยว่าความรู้สึกของเขาที่ทำงานในฐานะที่เป็นศิลปินไอดอลภายใต้ประเทศไทยมันมีความเหมือนและแตกต่างยังไง
อืม อืม
แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งเหล่านี้
ใช่ เอาปก
พูดหมด
เอาปก เอาปกให้ดูก่อนดีกว่า
นะคะให้ดูดีนะพูดหมดเลยนี่ไงน่ารักมาก
ใช่แล้วค่ะ อืม
สาวญี่ปุ่นของเรานะคะคุณผู้ชม
หน้าตาน่ารักเชียว
น่ารักใครที่ชื่นชอบเธอเนี่ยน่าจะมีเก็บไว้ด่วนเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอทั้งหมดทั้งมวลเรามีเขาเรียกนะคลิปน่ารักน่ารักเรียกน้ำย่อยมาให้ดูเหมือนกัน
คลิปน่ารักน่ารักของรีนาให้ดูค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ อิซึรินะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะこんにちは BNK48 の伊豆田里奈です。วันนี้มาสัมภาษณ์ของ Dailynews นะคะ ขอให้ติดตามกันด้วยนะคะ ぜひ見てください。
น่ารักมากนะคะ
น่ารักไม่แพ้คนอื่นเลยบอกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้แค่ตัวอย่างนะ แต่ว่าเราจะได้ดูทั้งหมดทั้งมวลได้ในปกโลกสีสวย คอลัมน์ดาวต่างมุมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ไม่ใช่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ไม่ใช่วันเสาร์
ไม่ใช่ นี่คุณวันนี้คุณไม่ใช่เยอะนะ
<laughs> วันเสาร์วันเสาร์ไปหาซื้อ
<laughs> อะไรที่ใช่บ้าง
วันเสาร์ไปหาซื้อได้แล้วเลยนะคะอืม
ค่ะก็ไปเฝ้าแผงนะ ใครที่ชื่นชอบรินะนะคะ
อืม
อย่าพลาดปกโลกสีสวยฉบับนี้ เปิดใจทุกเรื่อง
อืม
เรามีล่ามไหมตอนคุย พูดภาษาไทยได้ไหม
อืมพูดภาษาไทยน้องพูดภาษาไทยได
อ๋อ จ้ริงเหรอเออเออเออ
อืม มาอยู่มาอยู่สักพักแล้วนะ พูดภาษาไทยได้
อืม
เห็นบอกว่าเป็นคนไกด์ท่าเต้นไกด์อะไรต่างๆนานา
ก็เอาจากที่เขาอยู่กับวงพี่มาบอกน้องนะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็ติดตามกันนะคะ
ห้ามพลาดเลย
สำหรับบันเทิงสเปเชียลของเรานะคะหมดลงแล้ว
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นใคร เดี๋ยวมาแนะนำใหม่อีกครั้งนะคะ
อืม
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับพึ่งกับอ้อมต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ